วันนี้ก็เป็น เป็นวันพระ สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันที่พวกเราก็พากัน รักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลเป็นกรณีพิเศษ บางท่านที่เคยรักษาศีลห้ามา พอถึงวันพระวันสำคัญอย่างนี้ เราก็มาเลื่อนระดับขึ้นมาเป็นศีลแปด พอที่ศีลแปด อยู่แล้วก็ตั้งอกตั้งใจดูแล รักษาให้บริสุทธิ์ขึ้นไป ส่วนพระเจ้าพระสงฆ์ ก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่เพียงแค่มามาในพระปฏิโมกข์นะ ที่มานอกพระปฏิโมกข์ยังอีกเยอะ ก็อยู่ในความเป็นคนผู้มีศีล แต่ชาวโลก ชาวบ้านชาวเมือง วันนี้ก็พากันเพลิดเพลินสนุกสนานกัน ตัวประเพณีของไทยเราก็เป็นวันลอยกระทง อันนี้เราก็ไม่ว่ากันหรอก มันชีวิตของ ชีวิตทางโลก เราก็ต้องมีเรื่อง เพลิดเพลินสนุกสนานเป็นของธรรมดา แต่การสนุกสนานของทางโลกทุกวันนี้มันมักจะไม่ค่อย มีขอบมีเขต มันล้นมันเกินขอบเขตไป ไปกระทั่งถึงการทำลายเป็นการทำลาย เป็นการสร้างทุกข์ขึ้นมา เดี๋ยวนี้ไม่ว่าประเพณีอันไหนก็ตามจริงๆแล้วประเพณีเขาดี แต่พวกมาภายหลังนี่ มันมาสานต่อมาเพิ่ม มาเพิ่มประเพณีขึ้นไป เอาเพิ่มเหล้ายาปลาปิ้งสิ่งมึนเมา อะไรต่ออะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อันนี้ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวทำลายจริงๆมันทำลายมันทำลายตัวของตัวเองด้วยทำลายครอบครัว ทำลายจิตใจของพ่อแม่ ลองดูสิลูกเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา พิกลพิการล้มหายตายจากเพราะไปเที่ยวไปเล่น มีเสพสิ่งมึนเมาต่างๆทั้งหลายหัวจิตหัวใจของพ่อแม่อยู่ที่ไหน มันมันมันน่าจะคิดนะเด็กรุ่นใหม่พวกนี้มันไม่ค่อยคิดกัน เลยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพอประเพณีแต่ละครั้งแต่ละครั้งอุบัติเหตุอะไรเยอะขึ้นมาก เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นมากมายไกลกอง พวกเราเนี่ยดีที่สุดแล้วแบบพวกเราเนี่ย แทนที่เราจะไปเต้นแรงเต้นกาสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมา ไปกับกระแสโลกของเขา ซึ่งอันนั้นน่ะมันพวกเราคุ้นเคยมาหลายภพหลายชาติแล้ว มันเต้นแรงเต้นกามาหลายภพหลายชาติด้วยแล้วด้วยอำนาจของกิเลสนะ แต่มาภพนี้ชาตินี้ เรามีโอกาสสมบูรณ์ที่สุดที่เกิดมา ในอัตภาพของความเป็นมนุษย์มีอาการครบ ทุกประการไม่ใบ้บ้าบอดหนวดพิกลพิการ ไม่เสียจริตผิดผู้คน มีความเป็นคนอย่างสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธด้วย แล้วก็มีพื้นฐานของความศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส ในในพระรัตนตรัยด้วย เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ควรที่จะใช้ชีวิตชีวิตอย่างประมาท เพลิดเพลินให้มันหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง โดยไม่ได้อะไรเลยจากการดำเนินชีวิตของพวกเรา เพราะจริงๆแล้วการดำเนินชีวิต แบบตามเรื่องตามราวของโลกเขา ตื่นขึ้นมาก็มีแต่หาอยู่หากิน ใส่ปากใส่ท้อง แล้วก็มีหลับนอนขับถ่าย มีอยู่เท่านั้น แล้วก็มีแต่ไปนู่นนะไปเพลิดเที่ยวเล่นเพลิดเพลินไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆทั้งหลาย ก็คือเสพในสิ่งในกามคุณทั้งหลาย แล้วผลที่สุดชีวิตทั้งชีวิตเราได้อะไรเป็นแก่นสารสาระ ได้แต่ความเหน็ดเหนื่อย ได้แต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย แล้วก็จากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไปอย่างสิ้นเชิงหมดสิ้นไม่มีอะไรเหลือเลย แบมือเปล่าเลย แม้กระทั่งร่างกายของเราเรายังทิ้งลงสู่พื้นแผ่นดินประดุจดังท่อนฟืนท่อนไม้ท่อนฟืน หาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้ มาพิจารณาแล้วเนี่ยชีวิตการเกิดขึ้นมาของเราไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระเลย ขาดทุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้กำไรกำไรในการเกิดขึ้นมาของพวกเรา ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับได้ทำ แต่การจะได้ทำมาเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นมาจาก การอบรม จิตใจดวงนี้ เพราะถ้าจิตใจอบรมดีแล้ว จิตใจตรงนี้แหละจะใช้ร่างกายไปในทางที่ดีในทางที่เป็นธรรม ท่านถึงว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจตรงนี้เลย